ขอตั้งชื่อเรื่องนะครับ ว่า ความรุนแรงที่แฝงมากับความเห็นต่าง โอเค เรื่องนี้อาจจะฟังดูซีเรียสซีเรียสนิดนึงก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ซีเรียสเป็นเรื่องในสังคมนะฮะปกติผมจะพูด ในกรอบสามกรอบใหญ่ก็คือครอบครัวการงานแล้วก็สังคม นะครับวันนี้ขอมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสังคมนิดนึงแล้วกันนะฮะแล้วก็แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เนี่ยก็มาจากข่าวข่าวที่ช่วงเนี้ย อืม เริ่มมาจากสองข่าวนะครับก็ข่าวก่อนหน้านี้ก็จะเป็นข่าวของเด็กน้อย คนหนึ่งนะครับที่มี ความคิดเห็นเกี่ยวกับทางพุทธศาสนาและมีความเชื่อโดยส่วนตัวหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยว่า มีคำสอนที่อยากจะมาแบ่งปันหรืออะไรหรือจะยังเจตนายังไงยังไม่เด่นชัดแล้วก็อย่างที่บอกเสมอว่าผมก็จะไม่ตัดสินด้วยนะครับ ก็เป็นชื่อน้องไอซ์ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับอันที่สองเมื่อวานนี้เองก็เป็นเรื่องของ ความคิดความเชื่อที่รุนแรงอย่างหนึ่ง ในหัวข้อความรุนแรงก็คือน้องบุ้งทะลุวังที่ แกเสียชีวิตไปนะครับ ก็ขอความ เห็นใจแล้วก็เสียใจกับครอบครัวแล้วก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ แต่ขออนุญาตมาแตะๆในเนื้อเรื่องแล้วก็แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ บอกชื่ออีกทีนะครับก็คือชื่อ ความรุนแรงที่แฝงมากับความเห็นต่าง นะครับทั้งสองเรื่องนี้จะสังเกตว่ามันมีอะไรที่ คล้ายหรือเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นความคิดเห็น และก็ความเห็นต่าง แล้วก็เกิดความขัดแย้ง แล้วก็เกิดความรุนแรง อาจจะนำพาไปสู่ความเดือดร้อนในวงกว้างนะครับ คราวนี้ผมจะไม่ไปแตะความคิดของแต่ละคนว่าแต่ละคนไม่ว่าจะน้องไอซ์หรือน้องบุ้งมีความคิดมีพื้นฐานมีอายุมีวุฒิภาวะมีความรู้การศึกษามีประสบการณ์มากน้อยยังไงเขาถึงเป็นแบบนั้นนะครับแต่คราวนี้ผมจะมาพูดในประเด็นที่ว่า เรามองเข้าไปที่ความเชื่อความคิดเห็นของเขาโดยตัดความอคติออกทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลเราจะไม่บอกว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดเนี่ยมีคนหนุนหลังหรือเปล่าสิ่งที่เด็กทั้งสองเนี่ยคิดเนี่ย เป็นเจตนาที่ไม่ดีต่อโลกต่อสังคมหรือไม่นะครับเราแค่คิดว่าเขาแค่เพียงคิดแบบนั้น ในส่วนของเขาเป็นปัจเจก ส่วนตัวของเราซึ่งเราอย่าเพิ่งพูดรวมไปว่าเป็นสังคมเอาเป็นปัจเจกของเราเหมือนกันเรามองเขาไปด้วยความ ถอดอคติออกทั้งหมด ไม่ตัดสินว่าเขาผิดถูก ไม่เอาความรู้ของเราประสบการณ์ของเราไปครอบงำ ใครหรือเขาแต่อย่างไร แค่มองเขาด้วยความจริงใจว่าเขาคิดแบบนั้น เขาทำแบบนั้น เป็นแบบของเขาเองโดยไม่มีสิ่งร้ายอะไร ก็คืออันแรกเราถอดอคติออกทั้งหมด มองเขา ด้วยการเห็นเฉยๆนะครับ เมื่อเรามองเขาด้วยการเห็น แล้วก็ถอดอคติทั้งหมด เราก็เอาอีโก้หรืออัตตาของเราออกด้วย อย่างที่พูดไปแล้วตอนนั้นว่าความรู้ทั้งหมดที่เรามีความเข้าใจความอะไรทั้งหมดที่เรามีเอาออกแล้วเพียงแค่ฟัง เมื่อเห็นฟัง แล้วเราก็ ทำความเข้าใจว่าสิ่งนั้นที่เขาทำ เน้นว่าเราไม่ตัดสินนะครับว่าเขาทำไปเพื่ออะไรอย่างไร แต่เพียงแค่เขาทำ แล้วเราก็ พิจารณาว่าโอเค เห็นว่ามันอาจจะดีหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ แต่เราก็จะไม่ทำให้มันเรื่องนี้มันบานปลาย เพียงแค่วันหนึ่งเรามีความเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป และเราก็มีความเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันดีมันจะอยู่ต่อเองของมัน แต่ถ้ามันไม่ดีมันก็จะสลายไปด้วยตัวของมัน และก็ธรรมชาติ แต่เราอาจจะแสดงความคิดเห็นในมุมของเราได้ แต่เราจะไม่ผลักดันทำให้เกิดความรุนแรงในวงกว้าง ไม่ว่าจะด้วยอะไร แล้วต่อมาที่อันนี้ก็เป็นหัวข้อรวมในการใช้ชีวิตด้วยนะฮะ นอกจากสังคมกับครอบครัว ก็คือเมื่อเรามองภาพอย่างนั้นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะให้อภัย ถ้าเรามุมมองของเรา เราไม่ตัดสิน แต่มุมมองของเราอาจจะมองว่าเขาผิด มุมมองของเราบางทีเราอาจจะมองว่าเขาก้าวร้าว ไม่น่าทำอย่างนั้นบ้างก็จริง แล้วเราก็เริ่มที่จะให้อภัยเขา หลังจากให้อภัยเราก็เมตตา เมตตาคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันช่วยได้จริงๆในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าใครจะผิดจะถูกกับเรา หรือกับใครบนโลกเนี่ย ถ้าเราเกิดความเมตตาเขาขึ้นมา แล้วก็เพียงแค่นึกว่า เมตตาให้เขาพอจะมีความสุขอยู่ได้บ้างบนโลกนี้ ทุกอย่างมันก็อาจจะคลี่คลาย ก็คือนี่คือความรู้สึก ของผมในวันนี้นะฮะ สุดท้ายก็เพียงแค่อยากจะมาพูดในเรื่องที่ ไม่อยากจะให้เกิดความรุนแรงเท่านั้นเองนะ ไม่ว่ามีเรื่องอะไร และตอนนี้ยังมีคงค้างเรื่องความรุนแรงในสังคมเราอยู่ค่อนข้างมากรวมทั้งครอบครัวต่างๆด้วย ฉะนั้นอยากจะให้ทบทวนแล้วก็ลดความรุนแรงลง อย่าเอาความคิดของเราไปตัดสิน หรือเอาความคิดของเราไปทำให้มันวุ่นวายยึดโยงไปกับความเดือดร้อนอีกเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เราก็เหมือนเดิมมาฝึกฝนทำจิตใจที่ดีไปด้วยกัน อรุณสวัสดิ์ครับ